สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนฝึกอ่านคำผันวรรณยุกต์อักษรกลางชั้นป .หนึ่ง โดยคุณครูจันดาเรืองสุริยานะคะ อักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัว ไก่จิก เด็ก ตาย บนปากโอ่ง ดอชฎา ตอประตัก ไก่ก็คือกอไก่ จิกก็คือจอจาน เด็กก็คือดอเด็ก เต่าก็คือตอเต่า บนก็คือใบไม้ ปากก็คือปอปลา โอ่งก็คือออ่าง และก็อีกสองตัวก็คือดอชฎากับตอประตักนะคะนักเรียนรวมทั้งหมดเก้าตัว อักษรกลางของเราจะผันได้ห้าเสียง วรรณยุกต์ของเรามีทั้งหมดสี่รูปห้าเสียง รูปที่หนึ่งคือรูปเอก รูปโท แล้วก็รูปตรี และก็รูปจัตวา แต่เสียงของเราจะมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนฝึกอ่านคำที่ผันวรรณยุกต์อักษรกลาง คำที่หนึ่ง อ่านว่าไก่แจ้ ไก่แจ้ แก้ไอ แก้ไอ เป่า ปี่ เป่า ปี่ ก้าว อี้ ก้าว อี้ กี่ ตัว กี่ ตัว ตัว ต่ำ ตัว ต่ำ เจ้า เก่า เจ้า เก่า เต่า ดำ เต่า ดำ ปลา เป้า ปลา เป้า เจ้า แก่ เจ้า แก่ ต่อไป คำต่อไป บ้า ใบ้ บ้า ใบ้ ตะ กัว ตะ กัว ตัว ต่อ ตัว ต่อ อ้อ แอ อ้อ แอ และคำสุดท้ายคือคำว่าอะไรคะ คนไหนเก่งอ่านพร้อมคุณครูได้เลย จ้ำ จี้ จ้ำ จี้ นี้ครูจะพานักเรียนฝึกอ่านทีละตัวนะคะ ไก่แจ้ กอไอไก่ไม้เอก ไก่ รูปเอกเสียงเอก ไก่ รูปเอกเสียงเอก แจ้ จอแอแจไม้โท แจ้ รูปโทเสียงโท รวมเป็นอ่านว่าไก่แจ้ ไก่แจ้ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะนักเรียน คำต่อไปคำว่า แก้ไอ คนไหนเก่งอ่านพร้อมกูอีกรอบค่ะ กอแอแกไม้โท แก้ ลากเสียงพยาว อไอไอ กอแอแกไม้โทแก้รูปโทเสียงโทตรงตัวนะคะ อักษรกลางจะผันวรรณยุกต์ได้ตรงตัว แก้ไอ เวลานักเรียนเป็นไข้นักเรียนก็ กินยาแก้ไอ คำต่อไปคำว่าเป่า ปี ปอเอาเป่าไม้เอกเป่า ปออีปีไม้เอกปี เป่าปี รูปเอกเสียงเอกรูปเอกเสียงเอกทั้งสองพยางค์เป่าปีผู้ชายคนนั้นกำลังเป่าปีให้งู ฟังอ่ะงองูเป่าปีให้งูฟังเป่าปี ดุกดิกดุกดิกน่ารักน่ารักอ่านว่าอะไรเอ่ยคนไหนอ่านได้อ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ กอเอาเกาไม้โท ลากเสียงยาวๆนะคะไม้โทเก้า ออีอีไม้โทอีนักเรียนใช้มือลากไปตามเสียงของตัวเองเลยนะคะอ่านว่าเก้าอีรูปโทเสียงโททั้งสองพยางค์ ต่อไปคำว่า กีตัว กออีกีไม้เอกกี่ ตออัวตัวกีตัว กออีกีไม้เอกเสียงตีลงต่ำๆกออีกีไม้เอกกี่ตออัวตัวกี่ตัว คนไหนอ่านเก่งอ่านพร้อมคุณครูได้เลยค่ะ สองคนนี้มีคนตัวสูงกับคนตัวต่ำคำนี้อ่านว่าตัว ต่ำ ตัว ต่ำตออำต่ำไม้เอกต่ำรูปเอกเสียงเอก ตัวต่ำ เก่งมากจ้าต่อไป ร้านอาหารเจ้าเก่า อร่อยมาก จอเอาเจ้าไม่โทเจ้ากอเอาเกาไม่เอกเก่าเจ้าเก่า ตัวอะไรเอ่ย อ่ะคนไหนเก่งอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะตอเอาเตาไม่เอกเต่าดออำดำเต่าดำ เต่าดำ เยี่ยมมากค่ะนักเรียน รูปต่อไปปาเป้าปออาปาปอเอาเป่าไม่โทเป้าปาเป้า ปอเอาเป่าไม้โท เป้าเสียงยาวๆนะคะนักเรียนปาเป้า เจ้าแก่ กำลังวิ่งไปหาปิติ จอเอาเจ้าไม่โทเจ้า กอแอแกไม่เอกแก่เวลาเรียนอ่านออกเสียงคำว่าเจ้า จะไม่ลากเสียงว่าเจ้าแก่อันนั้นจะเป็นสระอานะคะ อันนี้สระเอาเสียงสั้น จอเอาเจ้าไม่โทเจ้า กอแอแกไม่เอกแก่ เจ้าแก่ เจ้าแก่ ต่อไป ดุกดิกดุกดิกสามคนนี้ กำลังบ้าใบ บ้าใบ บออาบาไม่โทบ้า บอไอใบไม่โทใบ บ้าใบ รูปโทเสียงโททั้งสองพยางค์ บ้าใบ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ตะ กออัวกัวไม้เอกตีเสียงลงค่ะ ตะกัว กออัวกัวไม้เอกกัว ตะกัว ก็คือสารพิษชนิดหนึ่ง ถ้ามันเข้าไปสู่ร่างกายของเราก็จะเป็นอันตรายนะคะ ตะกั่ว ตัวอะไรคะ ตัว ต่อ ตัว ต่อ ตออตอไม้เอก ต่อ ไม้เอกกดเสียงลง ตออตอไม้เอก ต่อ ตัว ต่อ เก่งมากค่ะ สองคำสุดท้าย อ้อ แอ ออออไม่โท อ้อ อแอแอไม่โท แอ ลากเสียงยาวๆ สำหรับไม้โทของอักษรกลางนะคะ จ้ำจี้ นักเรียนเคยเล่นไหม จ้ำจี้ จออำจำไม่โท จ้ำ จออีจีไม่โท จี้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ นักเรียนเก่งมากค่ะ